สวัสดีครับ เจอกับเคซิง ในบทที่ 4 ยังต่อเนื่องจากบทที่แล้วอยู่คือเรื่องของกายภาพนะครับ ในบทนี้ผมจะมาจำแนกชิ้นส่วนของร่างกาย โดยเริ่มตั้งแต่ ศีรษะกะโหลกก่อนนะครับ แล้วจะไล่เป็นชิ้นส่วนถัดไปถัดไป นี่ครับในส่วนของศีรษะเราก็จะขึ้นฟอร์มเป็นทรงกลมไว้ก่อนครับ ตามโครงสร้างของกะโหลกนะครับ จะเห็นว่าผมจะวาดวงกลมแล้วก็จะมีเส้น กากบาทครับคือจะเป็นแกนแล้ว ที่แบ่ง กลางศีรษะแล้วก็ระดับสายตาของตัวละครนะครับ ผมจะไปเร็วนิดนึงนะครับ ก็คือจะเราขึ้นทรงกลมแล้วก็เติมสี่เหลี่ยม ที่เป็นคางนะครับ แล้วก็กากบาทไว้ก็คือจะกำหนดทิศทางของ หน้าตัวละครว่าจะหันไปทางทิศไหน จะเป็นมุมเงยมุมก้มหรืออะไรอย่างนี้ครับ อันนี้ต้องใช้การ ฝึกฝนการสังเกต โครงสร้าง เยอะๆครับ เวลาเราเลือกในมุมที่ มุมเงยมุมก้มเป็นมุมที่ไม่ถนัดในการวาดแต่คือต้องศึกษาไว้เพราะ เวลาวาดการ์ตูนแล้วมุมพวกนี้ อาจจะต้องใช้ เมื่อกี้เป็นการสาธิตของการวาดตัว ศีรษะของตัวผู้ชายนะครับตอนนี้เรามาวาดตัว หน้าของผู้หญิงดูบ้าง ก็ขึ้นโครงสร้างไม่แตกต่างกัน แต่จะมีจุดหนึ่งซึ่ง มีความแตกต่างระหว่าง รูปทรงของผู้ชายกับผู้หญิงคือผู้หญิงจะมีความโค้งมนของ โครงสร้างมากกว่าผู้ชายจะได้ดูนุ่มนวลกว่าไม่แข็งกระด้างนะครับ นี่ครับจะทำวาดเปรียบเทียบไว้ดูครับระหว่างของตัวผู้ชายกับผู้หญิง ซึ่งโครงสร้างหลักก็ไม่แตกต่างกันมากครับ เนี่ยเส้นระดับสายตาครับผมก็จะเป็นจุดมาว่านี่คือ แนวเส้นสายตาของตัวละคร ก็เติม ตาเติมปากจมูกเข้าไป กำหนดว่า ทรงผมอะไร ตรงปลายผมตรง รากผมอยู่ตรงไหน ครับกำหนดแสงเงา ทิศทางของ เงาของตัวละครเงาสะท้อนเงาตกกระทบ ว่าต่อไปถึง body เลยอ่ะ จะเห็นว่าตัวละครผู้หญิงนั้นผมจะใช้เส้นที่ดูโค้งมนมากกว่า เนี่ยครับลองศึกษาดูแล้วก็ฝึกฝนวาดมุมมองหลากหลายไป มีทริคเล็กๆน้อยๆคืออาจจะลองหาโมเดลของตัวละครตัวการ์ตูนมาแล้วลองมา ดูมุม ลองมาปรับลองมา สังเกตดูว่า ถ้าในมุม ก้มมุมเงย จะเกิดรูปทรงของ ศีรษะไปทางทิศไหน ลองฝึกฝนจากตรงนั้นก็ได้ครับ ในส่วนหนึ่ง และบทต่อไปของเคสซิงนะครับก็จะมาไล่ลงส่วนของ ตัว body แล้วนะครับ และโปรดอย่าลืมติดตามเคสซิงนะครับ ในคลิปถัดไปขอบคุณครับ